ติ๊กในมุงมากในติ๊กเนี่ย มุงเก้าเป็นยังเกาะ
เหมียวขี้ใส่
ฮะ
เหมียวขี้ใส่เลยยัง
เออเหมียวขี้ใส่นี่ นอนนอกวะ นอนซะ นอนพี่ นอนซะก็ได้ไป
เช็ดก็ไม่ลูกเอาผ้าเช็ดก่อน
เอาผ้าเช็ดไปในผ้านี่นี่ผ้าตัวนี้เช็ดไว้ เช็ดแล้วลูกก็นอนพี่ก็ได้นั่นยับมาพี่
เขาที่นอนเหรอวะ
ก็นอนลิ้นแถว
นอนลิ้นเนาะ มื้อเราสาหัวอีกเด้อ ดูให้มันดีเฮ้าเด้อ
สาวซูมือเด้อปะเนี่ยเด้อ
แน่ แก้วให้บุรอดนะ
ป้าสบายครับผู้ชมเป็นบุญรอดเนี่ยสุดมันยังเพิ่นนี่นะ ยืนขึ้นมึงดู
อย่าเอาหัวออกไปลูก
มาตองรถมันก็ดีเลย
สั่งไอ้กูมึงตอง
ถึงอันนี้ปกไล่ ยืนขึ้นเบิ่งยืนขึ้นเบิ่ง นางจับไปไหมนางที่ยันตกเนี่ย ไปพุ่นไปบนล็อกกันได้เอาเด้อเอาขึ้นไปให้ผมก่อนบนหาบางคนนะสุด
มันนี่เป็นอีบุรอด
เป็นยังบ่ไร
ต้มยาให้ลูก
ให้ไอ้ยงนะ อิ่มแล้วบอกเขานะ
อิ่มแล้วเอาโทรศัพท์จากเอ้ย
อิ่มแล้วก็ ต้มยาให้บุญรอดเนาะเอ้ยบ่แม่น ไอ้ยง
ไอ้ยง
นี่ ยงเป็นไข้ โอ้ไอ้สองห้าอันนี้ไอ้อยู่ <laughs> เป็นอะไรไอ้ยงแค่หรอบ่
ไข่เหม็นฮ้อนดูดู
ยังฮ้อนอยู่นี่
ฮ้อนอยู่ไอ้
ไอ้ให้น่ะต้มยาให้กินตึง กินได้กินข้าวได้บ่
กินข้าว
แกบ่ฮ้อนไล่แล้วเริ่มแต่ว่ากินข้าววันไหนเถอะกินบ่ไอ้ยงบ่กินไว้ให้เราก่อนก็ได้เราผ่อนยาเถอะ
มันอิ่มกินกับปอด
ไอ้อิ่ม มันอิ่มไว้ก่อน ใช่ไหมแกกินอิ่มหมดแล้วเนี่ย ป้ากินมังงออีกแล้ว <laughs> กินบ้างไหมเหมือนมือเลยมึงเนี่ย
กินไข่ไก่ไอ้
ไข่ไก่
เขากินเนื้อ
ป้า ต้มกินไข่นี่
เขาต้มที่เช้าไอ้
ตอนเช้าพอเนาะแล้วก็กินหมดมือเลย
เขากินหมดมือเนี่ย
กินซะกินซะ อยากกินก็กิน ไปเอาท่งไอ้ก่อนท่งนอนไอ้ก่อน
จะนอนที่เช้าไอ้
นอนเห็นติ๊ก
นอนติ๊ก
เฮ็ดยังเด้ น่าเคลียร์ทิพย์นี้หมด เมียนดีๆเดี๋ยวโอ้สองอย่างโอ้ <laughs> เอ้า คนงามไปยังมา
ไปนั่งมาที่
ชอบปะตอง ทุ่งนอนพักแก้วนี่ วันนี้ครอบครัวมานำ เลยไปนอนเฮือนชัดติ๊กอ่ะ อ้าวต้มยังอีกนะ ตะมอนก็ ฮะเฮ็ดลง เอา มีมุงมีอยู่นี่ก็
เนี่ยก็ไอ้
แม่มุงกับอันผ้าห่มไอ้
สิมอนเลยไม่อย่างนั้น
ทุ่ง
เอาไอ้นอนตรงนั้น
บ่มุงอยู่ไหนฮั่น โอ้มี
กลางมุ้งเลย
กลางโอ้บ่กลางสินอนได้
วันนั้นไอ้มากันทางกลางเลย
กลางเนี่ย
กลางเสร็จ
กลางเนี่ย
ไอ้เบิ่งเนี่ยมันอยู่นำเราดิ
กลางมุ้งอันนี้นะ
เริ่มเล็งละ
แม่
โดยใบข้าวเนี่ย โอ้พ่อนอนฮั่นน่ะ จอบนอนนก
นั่นนอกเอา
มีเฮ้านี่ <laughs> จอบนอนฮั่นเอานี่
ลูกนอนเธอจอม
นอนเนาะ
นอนนอนก็มีเฮ้า ป้า
เอาลูกความสั้นๆอย่างนี้ว่ามีเฮ้าลูกสาวหัวหรอบอก
มันนี้ฮักกษัตริย์ไปป้าซอกซ้ำมือเดี๋ยวนะ
ไอ้เอาเครื่องเขาหลอดไอ้เนี่ยอยากจะว่ามันมาดู ของฟอสแดง
ก็หมดหลอดนะ มีกาแฟอะไรอย่างนั้นเนี่ย
ป้าไอ้กอบสิได้นอนกลางมุงครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา
ไปสินอนนี้เนี่ย ก็เราไปนอนกับมงจากเทื่อที่นี่นะ นอนไปนี้นี่เลยแหละ ถ้าเสื้อไปเพื่อเดียวบอกมาพูดหรอกปะหุ่นคานห้องมายังนอนอยู่บ่ได้ดี
นอนบ้านนอกเนาะ เริ่ม
นอนเนื้อนอนใจ อ้าวติ๊กในมุงมากเลยติ๊กเนี่ย
อืม
มุงเก้าเป็นยังเกาะ
เหมียวขี้ใส่
ฮะ
แมวขี้ใส่เลยอย่าง
เออแมวขี้ไส้เลย นอนนอนนอกวะ
นอนนั่นแปะ
นอนซะ นอนพี่ เออนอนซะก็ได้ไป
เซ็ตก็ไม่ลูกเอาผ้าเซ็ตก่อน
เอาผ้าเช็ดไปในผ้านี่นี่นี่ผ้าตัวนี้เช็ดไว้ เช็ดแล้วก็นอนพี่ก็ได้นั่นยับมาพี่เออ
เขาสินอนเหรอวะ
ก็นอนลิ้นแนว
นอนลิ้นเนาะ มื้ออื่นเราสาหัวอีกเด้อ ดูให้มันดีเฮาเด้อ
สาวซูมือซูมือเด้อปะเนี่ยเด้อ
โฮมแน่ บ่ได้ไปเอาบ่ได้ไปเอาอยู่รถ
แกะพวกมีป่าเนี่ย เอาท่องเอามานอกมันทึกที่หมดท่องนะ
ต้องเหรอ
ท่องนอกแหละท่องนอกอายแหละ ท่องอาซาไปฮะนะท่องเออนี่นี่นี่ ไม่มุงนะ เออมุง
ไอ้เหี้ยกลมกลืนเนี่ย
กลางนี่สินะ
ท่องตัวเดียวออกมาเออนี่นะมันทึกมอส ปะอันตกใส่
มานอนห่มผ้าเนี่ยนั่นไปนอนป้าบ่ได้นอนห่มผ้าหลายมื้อเนาะ
นอนรถแนวนั้นเลย ลงหัวมาพี่ไหม ไปป้านอนสะดาไปป้าน่ะ
ได้แป๊บเดียว
บ่ได้ห่มผ้าตี
ห่มผ้าฮะ
เอาผ้าซะมาห่ม
ห่ม
ห่มบางน้อยๆเนี่ย เอออันนี้
เป็นขี้ก้านะ
กีตากีตาเดี๋ยวห่มหน้าเดี๋ยวเนาะเนาะอุ่นเนาะเนาะ
เอานอนเถอะบ่ดึงปลาไปอาบน้ำแล้วเขาก็ลิ้นน้ำกัน
นอนลิ้นสิแน่ต้องนอนดอก
มาเน่ออกมาเน่เอามาแม่เอามาลิ้นแม่มา เอามาลิ้นที่เป็นเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาเดี๋ยวไปนั่งจุ่มอยู่นี่ดิ เนาะ อาบน้ำอันนี้บ่มีเฮาติ บ่มีเฮาเลย นี่
นิ้วน้องย่างหูบ่
นี่ บ่มีติ
ลีมุกอันนี้นะ ลีจอม
มุมลูกกลางเลย
โอ้ยต้องปั่นตัวเองเฮ็ด
วันนี้อีกแกให้ลูก
กว่า
โอ้ไม่เคยไก่หมดเกี่ยวเทื่อเลย
ไป
ทีนี้บ่มีเน็ตเลย ขีดเดียว
หลักเนี่ย
หลักเก่า
เนี่ยลูกเล่นเกมอยู่หั่น
ใช่เลยเนี่ย มันจะถึงแล้วแหง
เรื่องปลาไปอาบน้ำมาแล้วเขาก็นั่งสุ่มมักเงาะกันเนาะ เรื่องอีบลอยก็ออกมาหาเขาเลย
กินนมดิ
ตั้งมุมเลยเกลือเพื่อนใดเกลือมาเพื่อนเรียนปักงาม
ให้นมนี่
ประมาณนี้ว่า
นี่ เรียนปะถึงพี่เลยผู้ละคู่เนาะ
ข้าวซี่บัว
สิบอกของผู้ใด
ห้องข้าวซี่บัว ห้องผ้าหรือห้องมุกหรือห้องจอม
ห้องความ
ห้องจอม ที่นั่นเราห้องมุก นี่เปลือกมังงอนเอามาใส่ท้องยางทิพย์ไหมมือข้ามมดมาต้อมเลยไหมนี่
โอ้
ไม่เอาใส่ท้องยางฮะ
อย่ามาทิมให้ลูก
ปูเดอร์มันนะ
นั่นเนี่ยทิมเนี่ยเนี่ย
มีเขาจีบเต้อยู่ไหนคะเด้
ปูเดอร์ปูเดอร์
บูดเหรอ
บ่
ปูเดอร์
มีทิมสินะ
เอาบุยผู้กินเพื่อกระปะให้จื้อๆบริทิพย์มันก็ได้มีท้องยางต่างหาก
ปูเดอร์ปูเดอร์
เอาเอาเนาะไหม
มันกินมันนี้จะบูด ใช่ไหมลูก ยันหมดซ้อม
เข้าบดึงกินเลยเนาะนะ
เขาจะ
กิน
ต่อมาเนื้อ
นะ นั่งนั่งนั่ง
แสบบ่แสบมันบ่กินซะ ย้ำไปลำ
พาไปหน้าหมา
หืม
ไปอ่ะ
ไปยักไปเลาะสิ
หามึงถึงกันนะ บังเงาเอานี่
สองคนมันนอนสลับ พอแม่เท้ามีเอาคือผักหน่อย หน่อยหมด
เป็นจะได้ เฮ็ดยัง
ทุกอย่างใช่เนี่ย
เออ ยังเดี๋ยวมางขอโทษนี่ <laughs> รีดนั่นตี
โทรมาใหม่มาออก
<laughs> เอาหอสันนี่ขึ้นเนาะ กินไปแล้วแหละ ขึ้นว่าบูซ่ามายัง <laughs> พากระเตยเตยอยู่ หมดก่อนโอ้ ก็ มาได้กินบ้างไหมกันนะ
ไป
เอานั่งแป๊บนึงก่อน
นั่งที่อ่ะ
ย่างไปย่างมากก็เมื่อยเลยเนาะ
เอาทงตัวนั้นไหมตัวนี้ก็ได้ละที่ทง
อ๋อเมื่อค่ำคืนก็ไปหลับไปนอน เร่งนำออเดอร์
ออเดอร์รัวๆพี่น้อง
ขอให้มันเป็นยาแก้ยาทิพย์ตำหมดสุผู้สุคน คือว่าเนี่ยยา มันก็แต่ละถาดบ่คือกัน บางคนกับปัวดีไว้บางคนกับปัวดีซะ
บางคนกับบ่ดี
อีว่ากัน
<laughs>
บุญวาสนาว่า
ขอโทษครับ นี่ก็คือซีดีหมดอยู่ดอกอันนี้นะ
อย่า
แต่โซล่าก็ดีแล้วเด้แต่เบิ่งว่า ข้อมัน
ให้มันสบาย
ชนิดใดก็ ดีเบิดเนาะ
ยังลูกสาวเนี่ยดี
นั่นแหละ
ก็ได้กินครับมันเป็นยาแก้ที่มันทุกคนซะ
เลยยัง ลำบากจะให้ไปใช้
กันดีเนี่ยจะไปนอนรีวิวเลยพุ่นน่ะไป ย่ารถมัน ไปรีวิวแล้วก็เกี่ยมเด้อพี่น้องออกแต่นาตุ้งมาเด้อเลย
ซ่ามือออกมาบ่ได้เสียทางครับ รถน้อง
อยู่วิโก้แต่ออกมาได้แล้ว
ฮ้อนเนี่ยฮ้อนยำแรงเนาะ
น้ำแดงไปได้
ทางยาก
โอเค
ยามนี้กันนั่นสู้
คือจะกว่าทางปันไปปันหาเนาะ
ก็แท
ทางบ้าน้เฮายังบาย
โอ้ยทางนั้นทางเขาหาเงิน ตะกี้ไปตัด
ทางนาเว่นนะ โอ้ไปเทียบสนันทุนคามเป็นคนละเรื่องกันโอ้โน
มันอวย
ไปเด้อ
น้อยนึงทางบ้านเฮา
ตอนนั้นนั่นปัด ไปเอาเครื่องแฮม
เคยแฮมดังกันเนาะตะกี้เนาะ
อ๋อโตคอยจนเอารถ
เคยแฮมหรือว่าสาขาเรื่องเขาเอิญนะ
เดี๋ยวนี้
กัน
ไปไม่ป้า
คอยเอารถซิ่งไปตั้งป้าคอยมีแต่คันเดียวหมดหันปัดสนุกตั้งเลย จนบลอดเลย
ตะกี้ เคยแฮมแล้วก็ต่อมาหัวจีไข่ต้น
เออ
หัวจีไข่ต้น
เอามาหมดเลย
แล้วก็มาเนี่ยก็กงเอื้องต้นเอื้องขนาด
นั่นน่ะ
อย่า
ยอดเอื้องขนาดนั้นก็ความต้นไม้กันที่มันตะพื้อเลยก็ได้โน่
สินค้าไล่บ้านนะ สินค้าไล่
เดี๋ยวนี้ไฟไหม้ป่าล่าเลย
อ๋อ อันนี้มันตัวใดนี่
ลง
เบิ่งจากท่งกันแหละ
1 2 3 3แล้ว มีตัวอันนี้เราบอกใส่ต้นไส้โอ้นี่
ไปไหวละไหวรุ่นมาใช่เลย
1 2 3
ไป
ไปต้มไปย่างกับบูชาที่ท่านเอาได้เอา
ไปห้านเลย ไปห้านมาจะบาท
เอา5ท่องกันเลย ที่5นี่3 4
แล้วยงกิ่งหอนมันต้มยาถ้ากินเต็มยนลองเบิ่งกันเนาะ ต้มยาตัวเก่านี่ต้มยานี่ได้นะมันก็ไข่ถึงขนาด ไข่อย่างต้มยานี่ให้กิน
1
ไข่ <laughs> กิ่งหอนนะ
บางหน่อยนะ
คันหุ้งน้ำฮอนกระส่วงก็ใครนะ
ยง มันไปกินหมากอันยังเหี่ยวแต่ว่าเขาบอกมันกินอันนี้เซอร์มันตานเบื่อได้เนาะ
แกน้ำฮอนละลากระส่วง
มันฆ่าเบื่อได้ก็ยาตัวนี้ เบื่อสิ ปวดหักปุ่นทองจะต้มกินที่เลย
บ่ฮะ ไอ้นั้นกัน ต้มเขาเนี่ยนะขนาดบ่แม่นนั่นปุ่นฮับบ่หาก็เป็นไข้ธรรมดาก็เอายาแก้ปวดเอา เบิ่งติดตามเบิ่งคำให้กัน เราบ่ทันกินยานั่นเถอะนะ กำลังต้ม
อันนี้ใส่แล้วเนาะ เออโทษ เป็นพูดเลย อันนี้แหละเบื้องหลังของอัน
หมอยาเนี่ย
บริษัทเนี่ยก็
ลืม
ยาพื้นเมือง
ตรงเหลือง
ซองไอ้น้อง เอาบ่แม่นบริษัทยาพื้นเมืองเผาต้องเหลืองเอาบ่แม่นอีก
เอ้ย
บริษัท
บริษัทยาพื้นเมืองซ่องไอ้น้อง
ซ่องไอ้น้อง เผาตองเรื่อง
บ่แม่น
ต้องเรื่องจำกัด
บริษัทซองไอ้น้องเผาต้องเหลืองเอาบ่
ซ่องไอ้น้อง
แม่น
แม่น
บ่มาถึงซ้ำๆเลย
บริษัทยาพื้นเมืองซ่องไอ้น้องเผ่าตรงเรื่องจำกัดหมดทุกคน
บริษัท
นั่นแหละ
เรียกนกพี่แน่คำนกเนี่ยเรียกไหนอย่างจื้ออยู่
บริษัท ยาพื้นเมืองซองไอ้น้องเผ่าตองเหลืองจำกัดเบิดสุคน นะ
เปิดทุก มากันลาบเต็มเลย
อันหม้ออันต้มน้ำอยู่หึงเลย
เงินนี้เนี่ย นี่ไอ้เจ้ามัน
มาไล่ต้ม
บ่เงินอนก
เออ
มา
นั่นมันออเดอร์เนี่ยนั่นแหละ เจ้าของบ่ได้ไปซ่าไหน
ไม่ได้ไปซ่าเลย
ขึ้นมาไหมลูก
มืออัด
นั่น
แห้งแล้ว
นั่นมือตัวอ่อม
กันมาอัด
เอ้า
คนนึง
ไปคนอันนั้น
บ้าไอ้เรื่อง เจ้าเป็นผู้มาเคลื่อนอันนี้แหละ
นี่นะ
ไปไหน
เอานั่งนี่ไหน เอ๋อจะนั่งเกาะโบดขาเอาเนี่ย
ไอ้สองคนนี้ขึ้นมาทางนี้ ส่วนเข้ามาน้ำมาดิน้ำ
เออ
ขึ้นได้ไหม ไป
นั่งลิ้นนำกัน
นั่งพี่
โอ้ เนี่ยมันนุ่งเสื้อคือกันนักกีฬาเตะบ้านเนี่ยกันทุกคน
เป็นเทพกีฬามาเนาะมาราธอน
ย่างมาราธอนนี่
ปฏิกอมปฏิกอมปฏิกอม
นั่งตักกันอีก
ปืนเบิ่งกันเขาอันนั้นโตมันมันนั่นเขาอันนั้นมันก็ต้มอับ เขาปะล่ะเอาไปสุดยาง
บ้านโนนสว่าง บ้าน
แต่ว่าอื่น
โอ้บ้านโพน
ตมุนนะ
เออบ้านโพนสว่าง
ต้มอาบไปเนี่ย
ครับ
ต้มอับ
ต้มผ้าอาบ
เธอลูกสาวไอ้แม่เนี่ย
เออ
42
ต้มอาบน้ำเออต้มมุนเอาไปต้มอาบ
ต้มอับ เขาไปเนอร์แซ่เลยนะ
42
ตัวอันตัวมุน
ทีเนี้ยมันเนี่ย
42
ตัวทาฝักมุนนะ
เอาไปตุ่มอาบ
ต้มยาไปแซ่เนอะละ
ต้มแล้วก็แช่นะ
55 42
มันยัง
ยังลมนี่เหรอ
7049
ใช่ ยายเตียง เราอยู่บนเก้ายายไปยายมานะเราห้ามมุมนอนเรานะ
เราไม่ว่าอันนั่งอยู่แต่ส้นน่ะเนาะคือแมวมีของวันเราผู้น้อยคน
จะเอ
แล้วแมวแหกนั่นบนเครื่องกลางเราเอาเครื่องไปใช้แบบเนี้ย
อยู่บ้านพ่อต้องเรืองแน่
น้องเทพ
บอกให้อยู่ช่วย
โอ้ย กับตด
โอ้ยกระโดด เออมาต้องลูก
ไปเย็บเก็บลูกดู
เอ้าซุ่มเย็นเนาะ
บ่ได้เย็บ
จดออเดอร์ส่งยา
พี่นะให้ดีๆพี่นะ
ไอ้บ่ว่าละคือเนาะจะหนักเนาะ ไอ้ซื้อก็ลำบากสุดเลยเนาะ
ส่งยาพื้นเมืองลูก
ส่งความนี้นะ
คันแดดฮ้อนนะแห้งหายเลยอยู่แต่
เออหอนเนาะ
ที่มีกู
ไปส่งยาอย่างวะ
ไปเอา เพิ่นก็ไปอาบน้ำแล้วเฮาไป เดี๋ยวอาบน้ำก่อนดูไปอาบน้ำเพิ่นเด้
ไปเอา
นี่เอาเลาะกินข้าวถ่ายคลิปอยู่นี่แล้วเนี่ย
ให้แม่ไปอาบก่อนให้ตาก็ได้
เอาไปนำกัน
ไปเฝ้าเหรอ
เอาเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน
ปะ
กับบรรยากาศยามค่ำคืนนี่มืดตื้อๆแล้วก็เจ้านึงก็โรงงานผลิตยานี่บ่ทันได้พักผ่อนหรอกครับออเดอร์มารัวๆลูกกินแม่มุกจอบหน่อย
จบ
เอากินไว้
กินมังไหมเด้อลูกเด้อ
ตอนนี้ น่ะแม่งั้น
เอากินแล้วก็นี่
โอ้ยองพุ่นยองพี่
ทำไป
เริ่มตาเอาลงลุ่มไว้บนนี้ก็ไฟมืดเด้อ
บ่น้องอย่าเบิ่งนี่
เดือนดาวนี่เดือนดาว
อยากกิน
มีไฟจะฮิตบ่
ไม่ยัง
โอ้
ในนกแลดหุ่งอันยา
พากันกิน
สบายดี
แลดหุ่งยาแลดวันนี้นะก็ไปส่ง
นี่
สบายดีเหรอบ่
เอา
ลากันไปทุกคน สบายด
เราก็ปันกันเด้อ
ี